ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมใจตาทองนะคะ อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบเก้าทับหนึ่ง หมู่สาม ตำบลตาชี อำเภอยะหา จังหวัดยะลานะคะ เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่นะคะ ซึ่งได้รับเงินทุนจากโครงการสนับสนุนสินเชื่อชาวสวนยางรายย่อยนะคะ เพื่อเอ่อทำอาชีพเสริมจากสภาพปัญหา เอ่อผลผลิต ยางพารามีราคาตกต่ำทำให้ดิฉันมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ดิฉันเลยของบสนับสนุนจากรัฐบาล เมื่อดิฉันได้ดำเนินการ ทำอาชีพเสริมมาได้มีเจ้าหน้าที่นะคะ เอ่อเจ้าหน้าที่เกษตร อำเภอยะหา สำนักงานเกษตรจังหวัดและกรมส่งเสริม การเกษตรนะคะ เข้ามาเป็นพี่เลี้ยง ช่วยสนับสนุนพัฒนาศักยภาพการผลิตไก่ไข่ของดิฉันนะคะ ให้มีคุณภาพและเป็นที่ปรึกษานะคะ ในการวางแผนงานเพื่อจะเป็นฟาร์มไก่ไข่นะคะ และในปี ห้าเก้า นี้นะคะ เอ่อกลุ่มกลุ่มส่งเสริมการเกษตรนะคะ ได้สนับสนุนงบประมาณนะคะ ต่อยอดให้กับดิฉัน เพื่อเป็นจุดเรียนรู้ในการประกอบอาชีพเสริมของ ชาวสวนยางนะคะ ให้มีศักยภาพโดยกิจกรรมนะคะ กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ การเลี้ยงไก่ไข่หนึ่งร้อยตัวนะคะ สามารถเก็บไก่ไข่ได้ วันละ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ ฟองนะคะ และ ดิฉันขายแผงละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ซึ่งมีตลาดรองรับในชุมชนนะคะ ค่าใช้จ่ายรายได้ หักค่าใช้จ่ายแล้วนะคะ ดิฉันได้เดือนละ ห้าพัน บาทนะคะ และยังมีรายได้เพิ่มจากการขายมูลสัตว์นะคะ ซึ่งชาวสวนยางจะมารับซื้อที่ที่บ้านดิฉันเองนะคะ ในในกระสอบละ ห้าสิบ บาท รวมรายได้การขายมูลสัตว์ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะคะ ค่ะ พี่ทำแผนงานไว้ปี หกสิบ ว่าจะเอา ไก่มาเพิ่มอีก หนึ่งร้อย ตัว
อืม
แล้วก็วางแผนไว้ว่าจะคัดแยกไก่ที่ไม่ได้คุณภาพจำหน่าย จำหน่ายเนื้อ
เรื่อง
มีปัญหาเดียวคือตอนนี้
การเลี้ยงดู
ลูกค้าพี่ส่งให้ไม่ทัน
ผลิตไม่ทัน
อ๋อไม่ไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด
เพราะว่าคนในพื้น ค่ะ คนพื้นที่คือว่าเขาจะมีไข่ไว้ให้ลูก
อืม
กินไปโรงเรียนตอนเช้าอย่างเงี้ย
อืม โอเค
ก็สมควรแล้วที่จะต้องขยายฟาร์มให้กว้างขวางขึ้น
ค่ะ ก็เลยได้มานี้มาขึ้นมาแล้วก็เลยมีอาชีพเสริมขึ้นมาค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้เนี่ยนะคะดิฉันขอขอบคุณรัฐบาลที่มีโครงการดีๆ ให้กับ เอ่อเกษตรกรชาวสวนยางนะคะ ที่ช่วยเพิ่มช่องทางการประกอบอาชีพเสริม ในช่วงที่ราคายางตกต่ำนะคะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่การทำมาหากินของเกษตรกรดีขึ้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ